น้องสวัสดีสู้ขู่สู้คนนะจ๊ะน้องวันนี้ยายดาสิพามาเบิ่งลูกหมูจ้า
ลูกหมูป่า
วันนี้มีโอกาสได้เดินทางนะคะ กลับมาส่งคุณยายไปสวรรค์จ้า เดินทางกลับมาบ้านนอกนะคะ ทุกคน จะพามาดูลูกหมูนะคะกำลังคลอดเลยค่ะ ได้ประมาณสิบวันนั่นแหละทุกคน
นี่ได้เดือนหนึงแล้วหมูป่า
ดูออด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  อันนี้ก็เป็นหมูป่านะคะ ทุกคน เป็นวิถีชีวิตที่พอเพียงนะคะ ของยายยงค่ะ เลี้ยงทุกอย่าง นี่นะคะ กินเศษผักที่เหลือนะคะ ทุกคน น่ารักค่ะ กินถุงพลาสติกแล้วยายยง ป้ากำลังใหญ่หลุ่นเทาๆอืมนี่เป็นอีกแม่หนึ่งนะคะ ทุกคนที่ยายดาวถ่ายไปคลิปที่แล้วนะ ที่มีที่เดินทางมานะคะยายดาวถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งนะ ตอนนั้นเขาท้องอยู่ทุกคนมาดูตอนนี้ค่ะ โอ้โหดูลูกเขาสิบห้าตัวทุกคน แม่เขาห่วงนะคะ มองมองมองยายดาวก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย ตัวเล็กๆน่ารักมากค่ะทุกคน
หมูไปงานไม่ดาวบัดนี้สวยหมูกิโลละร้อยฮะให้ละอีนั่นนมไข่ค่ะเราไปไว้ใส่อ่ะ
จอดแอกบรรยากาศเถียงนาเออนู่นเนาะข้างบนนู่นนะคะ ที่มันมีหมอกควันขาวๆนู่นนะคะ เถียงนายายดาวอยู่นู่นอีกที่หนึ่งนะคะส่วนข้างล่างนี้ยายยงเขาเพิ่งขยายลงมาเนาะ เอาหมูจะมาเลี้ยงปลาข้างล่างค่ะ เดี๋ยวคอยเป็นกำลังใจให้แกด้วยนะคะ ว่าแกจะเลี้ยงอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นควายนะคะทุกคนวันนี้เวลาพามาดูควายค่ะ ยังไม่ได้ออกคอกนะคะทุกคน มีอยู่สี่ห้าตัวค่ะ สี่ตัวนะคะ นี่ค่ะ ควายคุณยายยงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้านะคะทุกคน
เดี๋ยวเสือกล้วยมาลงมาลามให้ละมัน
มีหมอก ท้องทุ่งนานะคะ
ต้นไปไทยบ่อบ่อนี่นี่หรอก วันนี้สิปลูกต้นไม้ก็เอากล้วยลงมาปลูกกัน
เออ
เฮ็ดเป็นคุ้มหรอกคุณขี้หมูลง
นายสมยงจะเลี้ยงปลานะคะ ทุกคนขุดบ่อค่ะ
จังสิตัว
วิธี วิธีพอเพียงนะคะ พามาตรวจงานค่ะทุกคน
มีหมูมีปลามีเป็ดมีไก่
เออ เกษตรพอเพียง ส่วนมากยายยงแกจะเลี้ยงหมูเยอะนะคะ ทุกคน
นี่เห็นบ่ งามบ่ งามบ่หมด
อืม
เติมน้ำมันซะจักหน่อย โอเค
อันนี้อันนี้เขาจะเลี้ยงปลาดุกนะคะ ทุกคนเขาพามาดูค่ะว่าเขาขุดไว้ยังไงนะคะ เดี๋ยวอีกสองสามเดือนยายดามีโอกาสกลับมาจะมาถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคนว่าเขาเลี้ยงอะไรบ้าง
เลี้ยง ตัวนั้นบ่ปลานิลตัวนั้นซื้อปลานิลมาปล่อย
อืม ฟังฟังโครงการยายยงนะคะ
ปลาดุก ตะเพียน
นะคะ จูงควายช่วยยายยงค่ะทุกคน จูงมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งนะคะ เอาบรรยากาศทุ่งนามาฝากค่ะ มาจ้ะมาช่วยยายดาวเลี้ยงควายกันค่ะ เจ้าน้อยกับอาโปอาโปแก่มากแล้วอาโปมานี่สิ อาโปนี่น่าจะได้เก้าปีสิบปีแล้วค่ะทุกคนสิบสิบกว่าปีแล้ว
สามสี่ปี
เออ
ทุ่งนาสามสี่ไร่
เออ
สามไร่สามงานเฮ็ดเกษตรพอเพียง
เออ แกบอกสามไร่สามงานเกษตรพอเพียง ทำอยู่ที่ไหนยายยงบอกเขาด้วย
อยู่โนนสะอาดศรีสมเด็จอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสิ
อ๋อค่ะ
นธุ์ หมู่สาม
มาเป็นกำลังใจให้ยายยงกันนะคะ
เกษตรพอเพียงค่ะ
อืม นู่นนู่น
มีไก่แล้วไม่ผ่าน
นู่นมองลงไปข้างล่างนะคะ บรรยากาศสวยงามค่ะ บัว บัวเดินอยู่ข้างในนะคะ วันนี้บัวไม่ได้ออกค่ะทุกคน ออกแต่ควายนะคะ งามตัวละเนาะ
เพื่อน
นี่นะคะ มาเก็บเห็ดไปแกงค่ะทุกคนเนี่ย
หยดดินจ้า
ประยงกำลังเก็บออกมาเลยนะคะ เยอะมากค่ะทุกคน แกงสดๆนะคะ เดี๋ยวยายดาวจะพาไปตัดตีนกันค่ะ
โอ้ยมันแดงขึ้นมาหย่อนให้ยายเห็น
ใครสนใจก็มานะคะ เรียนรู้อาชีพกันได้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะไปตัดตีนกันเนาะทุกคน แกงสักถ้วยหนึ่งค่ะ
พูดพูด อ่ะมาสิเอาแกนี่ให้
นี่นะคะ
มันก็อยากออกมาคือกันแล้วยายไปวัดแล้วเรา
เก็บมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะทุกคนเราจะตัดตีนจะแกงนะคะโอ
เออจะฝ่าหลายจัง้โมงเนี่ย
ยดูดิ
มีไผ่ตู้ก็มีบักบวบก็มีนี่
สดๆใหม่ๆจากสวนจ้า นี่เด้อจ้า แกงเห็ดตอนนี้ยงแกงเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันมานี่ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายดาวคนบ้านๆน้ำเด้อจ้า สวัสดีจ้า